มาแล้วครับห้างแรกของปีครับ อยู่ใต้ทุนบ้านนะครับ ห้างต่อมือนี่ โอ้ยอึดมองอยู่ครับ เพิ่งแล้วครับ คนไกลไปไกลมาก็ยังมาอยู่อยู่ นะครับมาแล้วครับมาแล้ว เดี๋ยวมือแรงทำการย้ายนะครับพี่น้องครับนี่ห้างต่อห้างนี่ ย้ายออกใต้ทุนจากใต้ทุนบ้านนะครับ นี่ โอ้ย อันตรายครับแบบนี้ มาครับพี่น้องบัดนี้ทำการย้ายห้างต่อได้ครับบัดนี้ นี่ครับ สำลีอุดแล้วครับนี่ ฟังเสียงครับพี่น้องฟังเสียงนี่ อ้าว เริ่มสนิทแล้วครับนี่ นี่ครับ อ่าเริ่มสลบแล้วครับเริ่มนอกแล้วครับ เริ่มเงียบแล้วเริ่มเงียบแล้วครับ อยู่ใต้ถุนบ้านครับ ต้องย้ายครับต้องย้ายอันตรายครับ หลับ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  โอ้เปลี่ยนสำลีเลยครับบาทนี่ รับหรือบ่ไอ้ บ่ไตบ่ โอ้แตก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  โอ้ยมาแล้วครับบาทนี่ สวยงามสวยงาม ทำการมัดครับบัดนี้
โอ้บ่ถึงแถม
บ่ถึงบ่ สั่นโพดบ่ ต่อเอาไปไหน
มันก็จะติดต่อนะ อันนี้ถึง บางนั้นมันเอาเขาไปพันแล้วนะ
โอ้รู้กันไปแล้วรู้กันไปแล้ว โอ้บาททั้งเข้าไปเลยดิ แตกนะครับ สารตะกอครับ เริ่มฟื้นแล้วครับเริ่มฟื้นแล้ว รู้แล้ว
ตื่นตื่น
อ่า จากเดือนสองเดือนมา เบิ่งกันครับ จะอยู่หรือบ่อยู่นะครับต่อห้างนี่ โอ้เริ่มคูลงแล้ว
แม่หลุด ตก
บ่ตก
ตื่น
ตื่นแล้วครับเริ่มตื่นแล้ว ห้างแรกของปีครับเนี่ยครับ ห้างแรกของปี อ่า เสร็จสับเรียบร้อยครับ สวยๆครับสวยๆ